จูงกะ จูงกะสวัสดีทุกคนครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเบ็ดยามค่ำคืนเด้อ ผมก็ยังไม่รู้ว่ากินหรือไม่กินนะ กับการใส่เหยื่อเชอรี่ของผมวันนี้ นะ แขมรสะเร็นโปรดักชั่นจะพาไปทุกคนไปดูครับ ใช้เหยื่อเชอรี่นะครับเป็น หลังแรกมันเป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะแล้วก็มีเขียดถ้าผมจับได้ผมจะใส่เขียดเด้อ โอ้มันวัดไปนู่น วัดไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เบ็ดมันยังอยู่ดีอยู่ วัดไปนะแสดงว่าปลามันเข้ากัดอยู่แต่ว่า ไม่ติดเฉยๆ กับ อุปกรณ์จับเขียดก็มีด้วยนี่ ก็ได้เขียด2ตัวแล้ว เดี๋ยวเราดูว่ามันจะ มีปลาหรือเปล่า ขออภัยมืดๆหน่อยนึงนะเพราะว่ามัน ใช้กล้อง โทรศัพท์เราปกติ ไปพาไปดูบรรยากาศจริงๆเลยของการ หาปลากลางคืน นะหาปลากลางคืน เนี่ย คือผมใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะมันก็ พอดีมันอย่างหนึ่งคือ มันทน มันอยู่ได้แต่ว่าปลาไม่ค่อยกินหรอก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะจับเขียดเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็ มีอะไรนะเหยื่อปลาหมึก หอยปลาหมึกก็ว่ากันไปตามนู่นแหละจังหวะ มันยังเงียบอยู่เหมือน นะ ว่ากันไปตามจังหวะนะครับถ้ากิน ก็ใส่เชอรี่ ถ้าไม่กินก็ใส่ ไอ้นี่ ยังไม่กินเลย ผมไม่แน่ใจว่าปลามันจะกินแบบไหนนะ แต่ถ้ามีปลาเนี่ยผมมั่นใจว่าได้ตัวอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีปลาก็ทำยังไงอะก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ ไม่มีใครหมานทุกวันหรอกครับหากินนะ หมานเรื่องมันเป็นเรื่อง <laughs> นานๆจะเจอวันหมาน โอ้เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย แต่ก็ไม่ใช่ปลา ถ้าหาเขียดได้ผมก็ใส่เขียดด้วยครับ หาเขียดได้ผมก็ใส่เขียดอันนี้เพิ่ง2 ทุ่มเดี๋ยวให้ดูเพื่อนรอบแรกของผมรอบแรกนะ เขียดแม่ง เจอเรานี่กระโดดอ่อนเลย อันนี้เหยื่อหมดแล้ว อาการมันไม่น่าจะเป็นพวก มันก็เป็นหอยเชอรี่แหละ ต้องเปลี่ยนหอยเชอรี่ไปก่อน ได้อยู่สองหลังนี้ เพื่อนนี่ เปลี่ยนหอยเชอรี่ไปก่อนแหละ ผมเอาแบบเรียวๆเด้อผมไม่ตัดต่ออะไรเด้อผมเอาสบายๆเลย เอาเรียวๆเลยนะผม ทำคลิปแบบเรียวๆอย่างเดียวเลย มีไฟ ดวงหนึ่งที่ช่วยส่อง ปกติก็มีหัวไฟฉายอยู่แล้ว แต่นี่เป็นการส่องเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดขึ้น ยังนิ่งอยู่ ไม่น่าจะมีปลามั้งนานี้เผลอๆนี่ผมจะไม่ได้ตัวเลยนะ ผมพูดตรงๆนะ <laughs> มันไม่มีปลาเอาความเข้าใจผมคือมันไม่มีปลา มันเงียบเกินตั้งแต่หัวเย็นแล้วหัวค่ำแล้ว เขียด เห็นไฟปุ๊บโดดหนีอย่างเดียวเลย ก็จะจับเขียดใส่ด้วยนะ สุดเด็ดคือเขียด ที่สุดแล้วครับ เฮ้ยจะมีเหยื่อหมดนะ ดูดิมีเหยื่อหมดนะครับ เหยื่อไอ เชอรี่นะมีเหยื่อหมดนะหมดสุดท้ายแล้ว ถ้าหมดผมก็ใส่เหยื่อนั่นไปก่อนนะ ไอ ปลาหมึกครับผม ลองดูทุกแนวเนี่ยไม่มีสูตรไหนดีที่สุดหรอกครับ มันอยู่ที่ปลาด้วยแหละครับมันจะกินไม่กิน <laughs> ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันกินตลอดทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เลยครับ แต่ผมก็จะทยอยเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อย นี่ตัวหนึ่งแหละ หมด พวกนี้น่าจะเป็นปูกินครับผม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใส่เหยื่อเชอรี่หมดแล้วก็ผมเป็นเหยื่อปลาหมึกนะเดี๋ยวผมไปถ้าปลาหมึกไม่กินอีกผมจะไปเดินเชอรี่แล้วล่ะ ไอ้เดินในตัวเหยื่อนั่นแหละ ไอ้เขียด ติดปลาหมอไว้2ตัวมีปลาหมอติดไว้2ตัวก็ ไม่กิน ยังเงียบอยู่ ไม่น่าจะมีปลาเมื่อตอนเย็นไอ้คันเนี้ย มาดูรอบเย็นที่ใส่ไปรอบแรก นู่นพันไปข้างบนน่าจะเป็น นกแบบไม่รู้ ถ้าเห็นเขียดผมจะจับเขียดด้วยนะเพื่อนนะ จะไม่ได้สักตัวเลยวะ ผมดูแปลกว่ามันเงียบเกิน คือมันเงียบ เบ็ดมันเงียบแบบแปลกๆอ่ะ นี่ไม่มีขยับเขาเรียกว่าไม่ติงไม่ติง จะครึ่งทางแล้วยังไม่ติงเลยผมใส่เบ็ด40หลังนะเนี่ย <laughs> แล้วถ้าไม่กินจริงๆเนี่ยผมจะไปจับเขียดสักรอบหนึ่งก่อน ได้สัก10ตัวก็ รอรุ่นเช้าเลย โอ้เฉยอยู่ ไออาการน่าจะปลาขึ้นไปกินข้างบนครับ ขึ้นไปหากินข้างบนนู่น อาการแบบนี้ ให้หมดละ หมดเหยื่อ ต้องลองเหยื่อเขียดครับผม โอ้ยังใส่เหยื่อปลาหมึกก่อน เนี่ยใส่เหยื่อปลาหมึกกัน ปลาหมึกแห้งเหลือวันนั้นนะ ใส่เกลียวเหยื่อปลาหมึกก็ง่ายๆเลย เนี่ยเหยื่อปลาหมึก ปลาหมึกมันกินนะถ้าปลามันกิน ถ้ามีปลามันกินแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ว่าปลาหมึกไม่กินนะ แล้วมันทนด้วยนะ เอาตรงนี้ไปไหนวะเนี่ย โอ้ขนาดนะ ไม่มี เงียบ <laughs> หอยเชอรี่ กินง่ายแต่กินยาก ถ้าหอยเชอรี่นั้นจะเป็นนาแรงน่าจะโอเคอยู่ นี่หมดละ หมดเหยื่อก็ต้องปลาหมึกเลยครับผมเอา ลืมเอาปลาหมึกมา แป๊บนึงไปเอาปลาหมึก <laughs> เอาเหยื่อปลาหมึกก่อน เมื่อกี้ลืม <laughs> ถุงเหยื่อปลาหมึกอยู่นี่เลย เรียวไหมล่ะจริงๆไหมล่ะไม่ต้องไปโกไม่ต้องไป ทำคลิปแบบ ซื้อปลาอะไรมาหรอกเหมือนเขาว่าอะไรซื้อปลามาใส่ก็ ไม่ต้องเอาจริงๆเลย เอาให้มันชัดเจนเลยครับถ้ามันกินคือกิน ถ้ามันหมดคือหมดถ้ามันถูกคือถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไร วิถีชีวิตบ้านเราเนาะจะไปอะไรมากมายมันเป็นวิถีเนาะ มันใครจะไปเก่งอะไรหาได้ถูกทุกวันผมว่าไม่ใช่หรอก น้อยมาก นะ ที่จะประสบความสำเร็จทุกวันไม่มีหรอก ไม่มีใครทำได้ทุกวันหรอกครับ เผลอๆพอถ้าผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาหมึกได้หมดผมก็ไม่ต้องมาดูคันจมเพื่อนข้างหน้านี่ จมคืออะไร มีจมคันหนึ่งนะเนี่ย จมแต่ว่าไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะ โอ้โหเบ็ดแทบหักเลย นี่ ดูดิ เบ็ดเนี้ยมันแทบหักเลยเนี่ย อาการแบบนี้น่าจะเป็น พวกปลาไหลมั้งเนี่ย ปลาไหลไม่ใช่ปลาช่อนหรอกถ้าปลาช่อนไม่ดึงไปอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้อะไรกินมัน พวกปลาไหลมั้ง แต่เราก็เปลี่ยนเป็นเหยื่อนี่เลย เกี่ยวงี้แหละครับไว้ปลาหมึก หักนิดหนึ่งนะเนี่ยคันหักนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าปลาไม่ใหญ่มากเอาอยู่อยู่แล้ว ไม่มีตัวก็ไม่เป็นไรไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่า มัน เหยื่อน่าจะหมดครับ ไอ้ดำๆตัวนั้นน่ะไอ้แมงอะไรเขาเรียกแมงตับเต่าแมงตับเต่ามันกิน ส่วนมากแมงตับเต่ามันกินครับ ไป <laughs> เป็นครั้งแรกมั้งที่ผมใส่เบ็ดให้เพื่อนๆเห็นนะไม่หมานนะ มันไม่กินนะมันไม่ติดหรอก ให้ผมทำไงนะ ถ้ามันหมานก็ผมว่าหมานแหละ ถ้ามันไม่หมานผมก็ต้องบอกว่าไม่หมาน เนี่ยแม่ตับเต่าไหมเนี่ย นี่แม่ตับเต่ามันรอกินไหมเนี่ย นี่มันมองเห็นไหม แม่ตับเต่าใส่กินเบ็ดเนี่ย อันนี้ต้องเปลี่ยนรอเลย แม่ตับเต่าอ่ะ ดูดิขึ้นมาแล้วแม่ตับเต่าเห็นไหม กินจนแล้วปลาอะไรมันจะกินได้ล่ะ ถ้าแม่ตับเต่ามันอยู่ ไม่ได้ใส่เยอะดีเข้าไป ปลาหมึกครับปลาหมึกแห้งครับ แต่เหมาะสำหรับหน้าแล้งนะ หมึกแห้งเอ่ยอะไรเอ่ย ช่องผมก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ สบายสบาย เอาตรงๆกัน วันนี้หมดเหยื่อแล้ว หมดเลยหมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลย ทยอยเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ ทยอยเปลี่ยนหอยเชอรี่แล้ว อันนี้ไว้ให้คนที่คิดถึงบ้านคิดถึงอะไรจริงๆนะ คนอีสานบ้านเราน่ะมันก็ต้องคิดถึงแหละเราทำให้ดู แต่เราไม่ได้แบบทำแบบโอ้มันปลามันเยอะจนสะบัดสะบั้นเลย ไม่เอาอันนี้เอาจริงเลย นี่ผมก็มีแค่นี้แหละสูตรผมไม่มีอะไรมากหรอกถ้ามันได้ตัวคือได้ตัวถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะ <laughs> มองตรงเลย ถ้ามันได้ปลาก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ผมจะไปยังไงล่ะมันเป็นเรื่อง ปลามันไม่มีก็จะให้กินยังไง ให้มันได้ตัวยังไง เดี๋ยวผมจะลองใส่เหยื่อเขียดไว้ด้วยแหละ ได้เขียดมา2ตัวว่าจะใส่เหยื่อเขียด รอบนี้ มันเฉยอยู่เนี่ยไม่มีอะไรกิน นิ่งกิ๊บ มันแสดงว่ามันไม่มีปลาแหละครับถ้ามันมีมันต้องได้ตัวบ้างแหละ เฉยๆอยู่ อีกไม่กี่หลังแล้วนะ เสียใส่เบ็ดแค่40หลังเอง เอาบรรยากาศจริงให้เพื่อนเห็นนะ นี่หลุดนี่หมดแล้วจะใส่เขียดไปให้เพื่อนได้ดู2ตัวมีเขียด2ตัว ได้เขียดมา2ตัวเดี๋ยวใส่เขียดให้เพื่อนเห็น ก็ถ้ามันมีสิทธิ์ก็ลุ้นเช้านะครับ ถ้ามันมีสิทธิ์ก็ไม่ได้เห็น ใส่ยาก มันไม่ออกก็ปล่อยมันไป เปลี่ยนใจดีกว่าไว้ตกปลาช่อนเช้าดีกว่า ไอเขาเรียกอะไรนะ หยกปลาหยกปลา ไหนจะลงเหยื่อนี่แล้ว นี่แหละปลาหมึกแห้งก็ใส่ไปเลยปลาหมึกแห้ง ใส่ปลาหมึกแห้งเลย กินก็กินไม่กินก็ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไร ไหนก็จะลองเหยื่อปลาหมึกแห้งแล้วอันนี้ไว้หยกปลาตอนเช้าดีกว่า ไว้หยกปลาครับ วันนี้ดูดิปูยังดึงอยู่เลยเนี่ย ดู ปูมันดึงเฉยอ่ะดู มันมีความสุขขนาดไหนไอ้ปูเนี่ย เอาไปแล้วนะ ปูมันยังดึงเฉยอ่ะเหมือนนะ <laughs> ปูมันเอาไปกิน ไม่เป็นไรหรอกว่าไปตามมันใส่เบ็ดมันก็มีปัญหามีอุปสรรคนั่นแหละ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อไปใน ไอ้นี้ไปแล้ว อะไรนะ ปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวสัก4 ทุ่มก็มาดูอีกรอบหนึ่งไป ถ้ามันมีปลาผมมั่นใจว่ามันได้แต่มันไม่มีปลา คือ มันขึ้นไปข้างบนไงมันปลามันไม่ลงมาข้างล่าง ยุงเยอะไหม ไป40หลังให้เพื่อนเห็นไม่ได้กินปลาแล้วมั้ง เงียบ เงียบแบบเงียบเลย มันคงไม่แย่กว่านี้หรอก อุ้ย ปลาช่อนมันหากินตรงน้ำไหล ต้องมีวันไม่ได้บ้างแหละครับมันไม่ได้ทุกวันก็แปลกแล้วล่ะ มันต้องมีวันไม่ได้บ้างเนี่ยผมก็จะได้ทุกวันเพราะผมแปลกกัน เงียบกริบ <laughs> อ่ะอีก 2-3 หลังกันได้เอง อ่ะ มันก็ต้องมีวันไม่ได้เลยคือไม่ได้จริงๆนะ จะว่ามันได้ก็ตลอดก็ไม่ใช่แล้ว ว่าถ่ายดูจริงเนี่ย มันต้องได้มันไม่ได้นะมันก็จะว่ามันไม่ได้ก็ว่ามันไม่ได้แหละ มันต้องมีวันบ้างแหละวันที่ไม่ได้ครับไม่ได้เลยคือไม่ได้จริงๆนะ เพราะมันไม่ผิดที่ปลาหรอกมันผิดที่เราไม่รู้ว่ามัน อยู่ตรงไหนของพื้นที่ที่เราจะมาใส่เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันอยู่พื้นที่ตรงไหนของที่เราจะมาใส่ แล้วมันชอบแบบไหนเนี่ย สุดท้ายของผมนะ อันนี้ อ้าว ไม่ได้ก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ ไม่ได้ว่ากันนะ 4 ทุ่มเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที่รอบหนึ่ง มีเปลี่ยนเป็นเหยื่อไอ้นั่นไปแล้ว แต่ดูวิแววไปแล้วเงียบมาก เงียบมาก เงียบที่สุดเลยครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้อีกกำลังใจคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ เอาแบบเรียวๆ ธรรมดาธรรมดาสบายๆ กับแขมรสะเร็นโปรดั้กชั่นเนาะครับผม สวัสดีครับ จุงกะครับ